อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับสวัสดีนักเรียนป .สี่ ทุกคนนะครับ อ่ะศิลปะครับคาบ ที่เท่าไหร่แล้วครับคาบที่หกหรือที่เจ็ดอ่ะศิลปะป .สี่ อ่ะนักเรียนเตรียมตัวนะครับ อาทิตย์ที่แล้วครูให้ทำ อ่ะภาพ ขนมเค้ก นะครับ และให้นักเรียนเอาหัวแม่มือของเราเนี่ยจุ่มสีและก็เอาไปแปะลงใน ภาพของขนมเค้กนะครับตามลวดลายให้สวยงาม บางคนก็ทำมาสวยนะครับแต่บางคนก็ระบายสีอย่างเดียวนะครับ ก็คะแนนก็ลดหลั่นลงไปนะครับครูบอกแล้วว่าให้ใช้หัวแม่มือ นะครับให้ใช้หัวแม่มือทำ พิมพ์ลวดลายลงบนภาพขนมเค้กนะ แต่ส่วนมากก็ทำมานะครับใช้ได้ อ่ะวันนี้เป็นงานการทำแม่พิมพ์นะครับเป็นชิ้นที่สี่ชิ้นสุดท้ายของบทนี้นะครับ การใช้แม่พิมพ์ อ่ะวันนี้ครูจะให้นักเรียนนะครับ ดูภาพนี้นะครับ อ่า นักเรียนเห็นแล้วนะครับ ให้นักเรียนจินตนาการเลยนะครับวันนี้ใครจะเอา รูปหน้าตายังไงก็ได้ นะครับ ตัวอย่างนะครับดูในหนังสือของครูนะครับในในของนักเรียนรู้สึกว่าจะไม่มีรูปนี้นะ ครูจะให้นักเรียนนะครับเอานิ้วแม่มือทั้งห้านิ้วนะครับแปะลงใน หรือว่าเอาสีน้ำนะครับมาทาที่ฝ่ามือของเราและเราก็แปะลงในสมุดวาดรูปให้เป็นรูปฝ่ามือนะครับนักเรียนเห็นแล้วนะครับมีทั้งหมดสี่รูปด้วยกัน นะและเราก็เลือกมาหนึ่งภาพ พอเรา แปะนิ้วมือของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น เราก็เอาสีเมจิกหรือว่าสี สีไม้หรือสีอะไรก็ได้นะครับ ถ้าให้ดีก็ปากกาปากกาเคมีก็ได้หรือว่าปากกา ไว้บอร์ดก็ได้นะครับ เอามาวาด นะครับหน้าตานะครับของ มือนิ้วมือของเรานะครับในขวามือของเราวาดเป็นรูป รูปหน้าคนหรือว่ารูปอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับให้นักเรียนออกแบบจินตนาการของนักเรียนเองนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาสีไปทาที่ฝ่ามือของเราก่อนแล้วก็เอาฝ่ามือของเราไปแปะ ลงในกระดาษ วาดรูปลงในสมุดวาดรูปของเราหลังจากนั้นเราก็เอาสีเมจิกใครมีสีอะไรก็เอาขึ้นมาได้เลยนะครับ สีเมจิกก็ได้กระดาษ ปากกาเคมีก็ได้นะครับเอามาวาด นะครับเห็นไหมครับตัวอย่าง ให้นักเรียนเอาปากกาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเอามาทำเป็นรูป หัวคนนะเห็นนะนั่งตัวอย่างนักเรียนดูตัวอย่างตามในหนังสือของครูได้เลยนะครับถ้าใครออกแบบ ไม่ออกก็ตามในหนังสือของครูได้เลยนะครับที่ครูให้ดูอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วแต่นะครับให้ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะครับออกแบบยังไงก็ได้แต่ว่าขั้นตอนแรกให้นักเรียน เอาสีมาทาที่ฝ่ามือของเราและแปะลงในกระดาษวาดรูปของเราหลังจากนั้นเราก็ตกแต่งหน้าตาจะเป็นรูปยังไงก็ได้นะครับตามจินตนาการของนักเรียนเองนะครับพอเราทำชิ้นนี้เสร็จนะครับหลังจาก ทำชิ้นนี้เสร็จแล้ว พอนักเรียนส่งมาที่ครูเสร็จเรียบร้อยนะครับคาบหน้านะครับครูจะทดสอบเรื่องการพิมพ์ภาพนะครับ ให้นักเรียน ดูหนังสือไปด้วยนะครับพอเราทำเสร็จแล้วส่งแล้วเราก็อ่านหนังสือไปได้เลยนะครับเพราะครูจะทดสอบบท การพิมพ์ภาพนะครับแค่ห้าข้อนะครับให้นักเรียนดูหนังสือไปด้วยนะครับคาบหน้าครูจะ ทำแบบทดสอบเกี่ยวกับการพิมพ์ภาพนะครับ อ่ะเวลาที่เหลืออีกเยอะนะครับนักเรียนก็เอาขึ้นมาเลยนะครับกระดาษแล้วก็สี สีน้ำของเรามีอยู่แล้วนะครับให้นักเรียนตามตามขั้นตอนนะครับที่ครูบอกขั้นตอนแรกเราก็เอาสี น้ำมาทาที่ฝ่ามือของเราหรือว่าเราเอาฝ่ามือไปจุ่มลงที่สีเลยก็ได้แล้วเอาไปแปะลงในกระดาษวาดรูปของเราหลังจากนั้นเราก็เอาปากกา กาเมจิกปากกาเคมีแล้วแต่นะครับเอาไปแต่งเป็นหน้าตานะครับนักเรียนดูข้างรูปข้างบนนะครับซ้ายมือของนักเรียน อาจจะเป็นรูปหน้าคนอยู่นะครับตกแต่งยังไงก็ได้เป็นหน้าตายังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ อ่า นะครับนักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะครับอ่ะเวลาที่เหลือเราก็เริ่มทำได้เลยนะครับอ่ะสำหรับตัววันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอ่านหนังสือด้วยคาบหน้ากูจะทดสอบ อ่ะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์